สวัสดีค่ะพี่อีฟจาก Eve My Tube ค่ะ วันนี้นะคะก็มากับกล้องมาม่าเผ็ดอีกแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็สิบอยู่ในถ้วยนี้แล้วนะคะ จะบอกว่ามาม่าเผ็ดซองสีฟ้าเนี่ยอร่อยกว่าเดิม เส้นเล็กกว่าเดิม แล้วก็ปริมาณเพิ่มขึ้นสุดๆให้เยอะมากดูสิ ซึ่งวันนี้นะคะพี่อีฟจะไม่ได้มากินโชว์อย่างเดียวนะ แต่ว่ามีน้องๆคอมเมนต์เข้ามาอีกนะ ทั้งๆที่ทำคลิปไปแล้วคลิปนึง แต่น้องๆก็คอมเมนต์เข้ามาบอกเยอะมากว่าอยากให้พี่อีฟกินมาม่าเผ็ดกับซอสพริกสิบซองแต่ว่าเป็นซอสพริกสูตรเย็น เพราะว่าน้องๆบอกว่าพี่อีฟอะชอบบอกว่ามันอร่อย แล้วมันก็เผ็ด เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพี่อีฟจะกินยังไงและจะกินได้ไหมน้องๆนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ เข้ามาคอมเมนต์ทายไปก่อนเลยว่าพี่อีฟจะทานหมดไหมโอเคค่ะ เรามาเริ่มใส่ซอสกันเลยนะคะ อุปกรณ์พร้อมกรรไกรนะคะ เราจะเอาซอสนะคะว่าไอวาย มากองอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ มันจะหล่นนะซองที่สอง นี่ซองที่สอง หมดแล้วค่ะ อันนี้ซองสุดท้ายนะคะ ก็คือซองที่สิบนะคะ อันนี้เก้านะ แล้วก็อันนี้หนึ่งก็เป็นสิบซองนะคะ ซอสพริกก็วางตรงนี้สิบซองนะคะ เรามาเริ่มใส่ซอสพริกกันเลยดีกว่าค่ะ ซองที่หนึ่งนะคะ นี่โอ้ดำปิดปี
ซองที่สอง ซองที่สามนะคะอืมซองที่สี่ ดำมากเลย บีบลงไปให้หมด ซองที่ห้าแล้วนะอืมซองที่หกอู้ดำปิ๊ดปีเลย ซองที่เจ็ด ซองที่เก้านะคะ แล้วก็ซองสุดท้ายนะคะ ซองที่สิบนี่นะ ซองสุดท้ายนะคะ
ต่อไปนะคะเราก็จะใส่เป็นซอส เอ้ยไม่ใช่ ก็จะใส่เป็นผงสาหร่ายค่ะ งาขาวก็สาหร่ายค่ะ ก็ได้บะหมี่เกาหลีเผ็ดเย็นกับซอสพริกสิบซองค่ะ เรามาคนกันเลยนะ ซอสมันเยิ้มอีกแล้วอะโอเค ตอนนี้ก็เข้ากันเรียบร้อยนะคะ จะทานหมดไหมเนี่ย มันเยอะมากดูเส้นสิเยอะมาก กินแล้วนะ อืม อร่อยมากอันนี้ โอ้ยเผ็ด ไม่ได้กินเผ็ดนาน โอ้ยคำเดียวก็เผ็ดแล้วค่ะ โอ้ยเผ็ดค่ะ อืม อืม เผ็ดค่ะ ห้ามกินน้ำ ลืมลืม จัดมา เผ็ดเผ็ดเผ็ด เฮ้ยอร่อยอ่ะ คือเฮ้ยมันคือมันอร่อยอ่ะ คือความเผ็ดความเค็มไปเลยอ่ะ อืม ดีซอสเยิ้มๆนะคะน้องๆใครยังไม่กินข้าวนี่ยั่วกันเลยค่ะ พี่อีฟก็ขออ้อนวอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเซเว่น เดอะมอลล์ โลตัส โรบินสัน บิ๊กซี แมคโคร โดยเฉพาะแบบห้างใหญ่ๆ หรือว่าร้านค้าใหญ่ๆนะคะ ให้นำเข้ามาเลยค่ะบะหมี่เกาหลีนะ เพราะว่ากรุณานำเข้ามาเถอะค่ะ น้องๆนะคะ เด็กๆตาดำๆนะคะ รอคอยบะหมี่เกาหลีจากพวกท่านอยู่ค่ะ ตอนนี้นะคะพี่อีฟก็ทำหน้าที่ยูทูบเบอร์อย่างเต็มตัวนะคะ อีฟก็ฝากความหวังไว้กับท่านผู้บริหารต่างๆ ให้ได้รับการพิจารณานำเข้ามาม่าเกาหลีมานะคะทานต่อนะจ๊ะ รู้สึกว่ามันอร่อยอ่ะ อันเนี้ยชอบมากนี่ลักษณะเส้นมันจะแบนๆนะคะ อันนี้ซื้อมาซองละห้าสิบห้าบาท ไลน์ ไอ ดี ที่ซื้ออ่ะมันลืมไปแล้วไงว่าซื้อร้านไหน เพราะว่าพอ add แล้วก็ไลน์ก็หายไปเลยใช่ไหมแต่ถ้าหาเจอนะจะลงลิงก์ไว้ด้านล่างนะ บางร้านซองละแปดสิบเก้าสิบนะคะที่จะม้วนๆก่อนนะ ตัดไป อร่อยมาก นี่ นี่ เยิ้มๆเลย มันเข้มข้นมากเลยซอสอยากจะกินน้ำ ไม่ได้นะคะ น้ำตาซึม ซอสเป็นเยอะนะม้วนๆให้ซอสมันตกลงไปหน่อยนะมันเข้มข้นเกิน โอ้นะกินปะ อ่า เหมือนแบบไส้กรอกอีสานอะไรอย่างเงี้ยจัดไป อืม อืมนี่เห็นซอสใกล้ๆไหมสีนี่นะคะ สีติดขอบ ขอบจานเลยนะขอบถ้วยนะคะเหลืออีกประมาณเท่านี้นะคะ จะพยายามทานให้หมดนะคะน้องๆเนี่ยหลายคนนะที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนะ ไม่ต้องแบบตกใจนะว่านี่กินมาม่าเผ็ดเกาหลีหรือว่ามาม่าน้ำนะ คือซอสมันเยอะเกินเส้นนะจ๊ะ โอเค เหลืออีกประมาณสี่ห้าคำก็หมดนะ อืม มือมือนะคะ เปิดไปหมดแล้วนะคะ ตอนนี้เส้นมันเริ่มขาดนะคีบยากนะคะ เราต้องม้วนๆ หมดแล้ว น้ำมงน้ำมูกไม่มีนะ หาว่าโกหกตั้งภาพ เอแซ่บซีซีนิดนึงนะ แต่ว่าก็ทนไหว อย่าลืมนะที่ซอสพริกสิบซองนะจ๊ะน้องๆอืมไปหมดแล้ว แต่ว่ามันคีบยากมากเลยนะคะ ก็เลยจะต้องใช้ช้อนส้อมนะคะ ช่วยกันในการคีบถือว่าเป็นคำสุดท้ายนะคะ ได้แค่นี้นะหนึ่งสองสาม สำเร็จหมดแล้วค่ะ หมดแล้วนะคะ นี่นะอีฟกินหมดแล้วนะคะสำหรับภารกิจในครั้งนี้นะคะ พี่อีฟก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะ วันนี้ลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย